ครับพี่น้อง
เอาสวัสดีจ้า
เพิ่นมา เอาเขากำแต่ว่าลุงกับป้าบ่อยู่ไปทางไหนบ่
เอา พระเอกมาแล้วขี่
นี่
ยังมันคือเฮ็ดเป็นวะ
เฟียดโท
ฮะ คือเฮ็ดเป็น เก่งแต่ว่า
ไป
ไม่เลยนะ
เคยเล่น
เพิ่นบ่หลับเลยแหม บ่ได้กินดอกเพิ่นว่า
มา
ได้กินก็มือรุ่นพุ่นละ
มื้อลงจะมาเอา
มาตั้งไกล
มันมาตั้งไกลเฮ็ดจังไดบ่หลับ บ่หลับทั้งสองคนเลยนั่นแหล้วแต่ว่ามันหลับก็คือว่าสิอยู่ดอนน่ะสิกลับมาฮอดค่ำมืดคำบ่ท่า
โอ้เด้อ ปู่คือสิเสียใจเนาะตั้งใจมากเนาะ ปู่
เออก็ให้เพิ่นอดเอาก่อน
ใหญ่แล้ว
ไงแล้วเพิ่นว่ากิน
โอเค
ครับผู้พระ
จัก
อาจารย์
อดจะกันตี
พระอาจารย์เพชร อำเภอทาบอ หมู่เดียวกันกับอาจารย์คมนี่แหละแต่ว่าบอกเพิ่นอดกันเอาหูจักอดจักกันเนี่ยอันอยากกินก็ได้อยากฉัน
มันบอกมา เดี๋ยวไปบอก
เอ้ย
เดี๋ยวบอกหลวงปู่เพชรก่อน
ไปบอกหลวงปู่เพชร
จะให้หลวงปู่เพชรบอกขึ้นว่า บ่ต้องมาบอกกูหรอกว่าติบอกเจ้าของสิไว้แหละ
อันนั้นก็เอาไปพอดีตัวม้าก็บ่ได้เสียเที่ยวคือได้ใบกล้วยมกกบพร้อม <laughs> อมมกกันหนูพร้อม
จากหนูมีแล้วบ่มีเฮาเก็บใบตองไว้ถ่า
นี่แหล้ว
นะ
FC ว่าหนูไหวไอ้ยันเจ้าเอาหนูไหวมาแต่ใส่ว่าซั่น
หนูมีบ่มี
ขมเลยเนาะ
เอาความเป็นมาถามแน่ว่าเป็นหยังคือได้ มา ในชุดนี้ล่ะ
แต่ว่า
มาแต่วัดเอาไปวัดต้องใส่ชุดนี้บ่
เขาว่าเขาสิใส่ชุดนี้ไป
โอ
เต็ม้ทีมคนแม่น
โอ
เฮ็ด เลขยังบอ้ก
ไอ้ไข่กำลังบอกเลขเรื่องดังใส่จังซี่
โอ้
แต่นี่ไอ้เป็ดเด่น
เอออันนี้เดี๋ยวพี่น้องครับเดี๋ยว
เป็นแม่มัน
มาฟังสายันวัดลุงเว้าถึงว่าเว้าถึง
เป็นไอ้ไก่
หัวหน้าเพิ่น คือต้องแต่งตัวแบบนี้ไปวัด
แมน
แต่ธรรมดาไปวัดมันจะบ่เข็ดเด้
แล้วว่าที่นี่แต่งตัวซื้อวางเลยก็เป็ด
สิละเข็ด
ไอ้เป็ดอ๋อไอ้ไข่กำลังดัง
เป็ด เออนี่ไอ้เป็ด
ไอ้ไข่กำลังดัง
เป็ดเป็นผู้ไข่ออกเด้
เออ
พ่อเก็บดิ
<laughs> มันมีความพิเศษแบบไหน
ความพิเศษนี่ก็ ความสามารถเพิ่นเนี่ยบ่มีไผเฮ็ดนำได้
มีคนเห็ดน้ำได้
สามารถกินข้าวทางสายยางได้
โอ้
โอ้
ปวดขึ้นเกินแต่ว่า แสดงว่าสุขภาพดี
กินมา3 เดือนเนี่ยกินข้าวทางสายยาง
เอาไปคือเห็นสั่นหำละ
กินไปเลย
เออเอากินผ้าเสียกินแล้วแปรงฟันดีล่ะ
นี่ได้ นี่คนมักกิน
นี่แหละเขาว่า
บ่แม่นอันนี้เด้นี่บ่มักกิน
จะกอดกันจุบกันต้องแปรงฟันให้มันดีจะจุบทั้งทีจะได้ไม่เหม็นขี้ฟัน
เอาสาธุไปดีๆแม่เนาะ
<laughs> เอาเท้าหันนะเท้าหันนะยันลองเห็ดเท้าหันนะข่อยคือ เอาฝนนี่ละนี่ละ มึงไปให้ไอ้ยันเห็ดเท้าหันว่า
เอาแล้ว มันก็สิแล้วเลยเนาะ
แมนมันบ่ได้ถ่ายทั้งไตเว้ยกูสงสัย
ไม่อยากสงสัยหยัง
ถ่ายทั้งไตเฮ็ดหยังก่อนว่า
สงสัยหยัง
บ่ได้ถ่ายตอนเอาจับไว้เดี๋ยวเฮ็ดจังไดก่อนเฮ็ดได้เบิ่งแหน่
เดี๋ยว
อันนี้นะเฮ็ดใหม่เบิ่งเนาะ
เฮ็ดได้เบิ่งแหน่เอาเฮ็ดได้เบิ่งแหน่ยันเมื่อกี้นี่แหม
เฮ็ดไหม
แม่นดอกมันคือมีด
มึงเอาสิอย่าถืออย่าถืออย่าถืออย่าไปเล่นมีดมันเห็นแต่
ฮะ
คอมเมนต์บ่ได้อยู่ช่องกูนี่ <laughs> เอาลองเฮ็ดแบบเมื่อกี้เนี่ย
คอมเมนต์บ่ได้อยู่แล้วแหม
เออ นั่นละ <laughs> โอ้ย พี่น้องครับ น่าสิมีความน่าพอเนาะ <laughs> บ่แม่น <laughs> ก่ออะไร ก่ออะไร
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ท่าอะไร
<laughs> ท่าหากินเหล้าล่ะ ท่าหากินเหล้าล่ะ
ท่าขี่ม้า
<laughs> มาโลดยาย <laughs> ยายเพิ่นว่าพวกนี้มาเฮ็ดหยังนะ
พวกนี้เป็นบ้า
วันศีลเป็นศีล
เป็นวันศีล เออ วันนี้วันศีล เก็บเอา เก็บเอา อีหล่า เก็บเอา พอเสียด มึงเก็บเอา ของเอา มื้อเช้าก็ขายตัว โอ้ย ใจให้
อ๋อ ของฟรีตัว มันบ่ได้เสียเงินก็เก็บเอาละล่ะจ้ะ
เก็บเอา
ถ้าของเสียเงินน่ะ
ปลาลาบ่ลงมาจากรถเลย บ่ลงมาครับพี่น้องครับ แม่นเพิ่นบ่ย้านหมาดอก เดี๋ยวนี้เพิ่น ตั้งแต่เพิ่นสิไปเดินแบบเดินนั่น เพิ่นบ่ใคร่มาลงมาดอก แม่นลงมาก็ถ่ายพี่น้องเบิ่งบ่ได้ครับ ถ่ายบ่ให้ได้เลย ถ่ายบ่ได้เลย จักเป็นอีหยัง
เพิ่นยังบ่ลงเลยอะ
เออ
ยังบ่ทันเซาเว้าเลย ไปเดินพรมแดงมันมีทหารน่ะพ่อ จำเลย
เสียใจแฮงนะ เว้าซุมื้อ จ่มซุมื้อ
แล้วเฮงๆ จะไปใส่ชุดแดงเฮงๆ วันไหนครับ
ชุดตัดมาอย่างดี
เดี๋ยวก็บอกว่าโอกาสหน้ามันมีไปเรื่อย เขาเอาเฮาคือเก่าหั่นละ
เขานัดเดือนพฤศจิกาอยู่
นัดเดือนพฤศจิกาครับ หลานชาย
เสียใจแล้ว แล้วเฮงๆ เป็นตามีโอกาสไหม มันว่าซั่นน่ะ บอกคือผู้ใหญ่เว้า
เออ เอามันบอกคือผู้ใหญ่
เดี๋ยวแป๊บนึงก็ได้ซั่น
มันตะกี้มันสิมักเว้ากับลุง มันสิมักเว้าคำหยังเนาะ จำมันบ่ได้ มันสิมักเว้าคำว่า เข้าใจไหมหยังประมาณเนี่ย คล้ายๆ ว่ามันมองว่ากูปึกจังซี่นะ
ซุมื้อก็ด่าพ่อเพิ่นจ้ะ
ไปถ่ายเบิ่งเด้อนี่ เว้าสิบ่คือเก่าเด้
เออ
เว้าลาว
เดี๋ยวพี่น้องครับ
แต่เพิ่นไปโรงเรียนนี่
เออ มีสายโทรเข้ามา เออ มีสายโทรเข้ามา เดี๋ยวสิไปถามเพิ่นเหมือนกัน ถามหลานชายกับน้องเฮงกันนะครับน้องครับ พ้อกัน
ใจอยากห้วย
เออ พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับ อยู่ดีมีแฮงสุขผู้สุขคนครับ ความเจ็บอย่าสะได้ ความไข้อย่าสะมี ไปแล้วฝน บ๊ายบาย
ขอให้ถูกเลขถูกหวย ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 มาดูช่องนี้นะจ๊ะ
เออ เชี่ย เชี่ย บ๊ายบาย ไปโทรเข้ามาเนาะ เนาะ
โอ้มา
มีคนโทรเข้ามาครับ บ่ได้ปิดโหมดอีกแล้ว สิไปถามหลานชายกัน แต่ถ่ายเบิ่งบ่ได้ดอก ถ่ายพี่น้องเบิ่งบ่ได้ <laughs> เพราะว่ายากหลาย ยูทูบช่องของอาจารย์คมครับ คอมเมนต์บ่ได้ดอก ถ่ายเด็กน้อยบ่ได้ อันนี้มันบ่เด็กน้อยแล้วนี่ มันอายุ 30 กว่าปีแล้วนี่
บ่ได้ ก็เลยไปบอกเอาบัตรประชาชนมา